สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีก่อนอื่นเลยลุงก็ต้องขออวยพรก่อนเลยนะครับผมว่าขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมอยู่คู่คนเอเชียไปนานๆนะครับผมสำหรับ LINE เกมเศรษฐีครบรอบ สิบ ปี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 ถ้าเกิดว่าเป็นคนนะครับผมก็จะเข้าวัยเด็กที่แสนจะน่ารักเนาะแต่นี่มันเป็นเกมนะครับผมเกมที่อยู่มานานถึงสิบปีเขาก็พยายามแล้วพยายามอีกนะครับผมที่จะปรับเกมให้เข้าทันยุคทันสมัยนะครับผมแต่ทำไม ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับผมที่ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงป่านนี้รักนะจุ๊บจุ๊บมาเสียงรถมาด้วยนะครับผมมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าอีเวนต์ครบรอบสิบปีนั้นจะมีอะไรมาให้กับผู้เล่นกันบ้างขอบคุณที่อยู่ด้วยกันกับ LINE เกมเศรษฐีตลอดสิบปีนะครับผมขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดครบรอบสิบปีอย่าลืมตรวจสอบกล่องจดหมายเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษนะครับผมอ๋อแจกตัวใหม่เวอร์ชัน Little เลยเหรอลุงก็หาตั้งนานนะครับผมว่าไอ้เวอร์ชันนี้มันหาได้จากไหน ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับกิจกรรมสิบปีเกมเศรษฐีนะครับผมนั่นก็คือตัวละครใหม่ tier หนึ่งอีกแล้วนะครับผมน้องมาเรียพร้อมกับ costume นะครับผมมาเรียในวันหยุดฤดูร้อน อู้ท้าทาย item top หนึ่งสูงสุด หนึ่งหมื่น เพชรอันนี้ก็น่าจะเติมนะครับผมจบเพียงเท่านี้สำหรับ spoil นะครับผมไปดูของจริงกันเลยดีกว่าของจริงนะครับผมดูในสมุดภาพนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาที่อันดับใหม่ล่าสุดเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเวอร์ชั่นของมาเรียด้วยกันคือ Little มาเรียที่เราได้ฟรีมานะครับผม Evo มาเรียที่เราต้องทำอีเวนต์นะครับผมส่วนตำนานมาเรียที่เราต้องเติมตังค์นะครับผมเราไปดูกันที่มา Little มาเรียมา Little มาเรียนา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  เขาจะมีแค่นี้เหรอเมื่อเราทำการก่อสร้างนะผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คโดยจ่ายค่าบันทางเอ้ยจ่ายค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คห้าเท่านะครับผมก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เลยทันทีเนาะแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการโจรกรรม marble นะครับจบเพียงเท่านี้ เมื่อเราทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเลือกไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังโดยการวิ่งการวิ่งก็จะไม่ถูกดักจับนะครับผม แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามไปที่ไหนทั้งหมดก็ยังดีที่มีความสามารถในการโจมตีติดตัวมาตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่าลืมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวฟรีเนาะ ต่อไป นะครับผมก็จะเป็น Evo มาเรียที่เราหากันได้แบบใช้เพชร ก็คือมีความสามารถโอกาสนะครับผม ห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ผุด landmark เลยโดยการจ่ายห้าเท่าเนาะทำไมความสามารถนี้ลุงอ่านไม่เข้าปากยังไงไม่รู้ แปลกๆ แล้วก็เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเลือก skill ป้องกันของมาเรียเนาะก็จะมีป้องกันการขโมย marble นะครับผมป้องกันการดึงแล้วก็ป้องกันการเรียก มีแค่ป้องกันเหรอ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ดินแดนบริสุทธิ์นะครับผมไปบน สาม พื้นที่หน้าหลังรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวเนาะก็คือข้างหน้าหนึ่งช่องข้างหลังหนึ่งช่อง แล้วก็ที่เรายืนหนึ่งช่อง พื้นที่บริสุทธิ์ก็เป็นพื้นที่ของน้องไนกี้นะครับผมเอาไว้ล้างสถานะ นั่นเอง จบเพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปเนาะเมื่อทำการก่อสร้างมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม warp ไปยังห้าช่องหน้าหลังนะครับผมแล้วก็เมื่อเราตก landmark ของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวโดยการดึงมาที่เรา อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมาที่ตัวฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสลาย marble ของฝ่ายตรงข้ามอืมก็ combo กันดีนะครับผมดึงมาแล้วก็สลาย marble ซะศัตรูก็จะไม่มี marble ในการป้ายสีหรือว่าจ่ายตังค์นะครับผม ถ้าเกิดว่าโดนตัดนางฟ้าไปอีกหน่อยนึง ก็คือศัตรูตายแน่นอนนะครับผมเมื่อโดนมาเรียโจมตีเนาะอันนี้แค่ความสามารถ อีโวนะครับผมต่อไปเป็นความสามารถของตำนานนะครับผมที่ เพิ่มอะไรเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาแค่นั้นนะครับผมก็กลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกัน marble ห้าสิบห้า ป้องกันการดึง สี่สิบห้า ป้องกันการเรียก ห้าสิบห้า ตก สิ่งก่อสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างดินแดนบริสุทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างแล้ว warp แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกศัตรูภายในแถวแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ burn เงินศัตรูนะครับ จบยังเนี่ย จบแล้วสำหรับน้องมาเรียอ๋อยังไม่จบนี่ยังมีจี้ลิงของน้องนะครับผมที่ต้องเติมตังค์เนาะสำหรับจี้ยูนิคอร์นของมาเรียนะครับผมความสามารถก็คือทุกการกันทอลูกเต๋านะครับผมมีการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะเสกนะครับผม super shield นะครับผมสามารถเสกได้สูงสุดสองขั้นบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล เมื่อตก landmark ของฉันหรือว่าสิ่งก่อสร้างมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึง ดึงศัตรูสี่ช่องหน้าหลังแล้วกักขังฟองสบู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันทับกันไม่ใช่เหรอ ความสามารถในการดูดกับความสามารถในการดึงอ่ะมันจะแย่งกันออกหนึ่งอย่างไม่ใช่เหรอทำไมทำอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดว่าความสามารถดูดมันออกก่อนและดึงออกทีหลังนะมันจะเป็นการโจมตีสองครั้งภายในการทอยครั้งเดียวได้แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันมันแย่งกันออกอ่ะ ทำยังไงอ่ะทำไมทำอย่างนี้หรือว่ามันเปลี่ยนแล้วหรือว่าลุงไม่ได้เล่นความสามารถในการดูดนานเพราะว่าลุงเกลียดความสามารถในการป้องกันการโจมตี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดๆในออฟนะครับผมมันป้องกันหมดเลย ก็เลยไม่ได้เล่นอืม มีอย่างอื่นด้วยหรอ อย่างอื่นนะครับผมนอกจากจี้ลิงยูนิคอร์นของมาเรียเนาะก็ยังมีจี้อื่นด้วยโดนครบรอบสิบปีป้องกันทาสี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดแจ้งเตือน victory นะครับผมก็กักขังศัตรูไปเลยแมวสุขสันต์ครบรอบสิบปีเมื่อตกโอกาสของฉันชาร์จโล่สามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นแล้วก็เมื่อศัตรูได้รับ landmark ปาระเบิดตามใจชอบใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเป็นลูกเจี๊ยบ ยู เอฟ โอ ไม่มีสิบปีเมื่อทำไมใน turn ของฉันตก landmark ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายความสามารถในการ drop นั่นเองแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการย้ายสองครั้งภายในหนึ่ง turn แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังเกาะร้าง ยุ้ยบอกลูกเจี๊ยบมาไงเนี่ยนี่ไม่น่าใช่จี้แจกฟรีนะเพราะว่าจี้แจกฟรีมันควรจะเป็นความสามารถแบบนี้แล้วก็มีคำว่าสิบปีอยู่นั่นเองนะครับผม ยังไม่หมดนะครับผมสำหรับน้องมาเรียก็ยังมีอะไรยูนิคอร์นนะครับผม My Little Pony My Little Pony ลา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  นี่ไง Limited Edition Costume มาเรียวันหยุดฤดูร้อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมความสามารถก็คือใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบสิ่งติดตั้งต่างๆนะครับผมสิ่งอัญเชิญภายในแถวเนาะแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอกนะครับผมเราก็จะโจมตีน้องได้อย่าง รวดเร็วได้ยิ่งขึ้น ว้าว โจมตีแบบไม่สนป้องกันโดยการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกกันเหรอ ลุงคิดว่ารถบ้านลุงเยอะไปละ ทำไมโรยประตูเรือใบประตูเรือใบอะไรล่ะตะปูเรือใบ วิธีการหาน้องมาเรียนะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมกระดานโต้คลื่น S หนึ่ง อันนะครับผมแล้วก็สร้อยดอกไม้ของน้องอีกห้าใบนะครับผมกระดานโต้คลื่นก็ได้มาจากการสะสมคลื่นของมาเรียนะครับผมเคลมเลยเหรอ แค่คลื่นของมาเรียใช่ไหมอ่าห้าใบนะครับผมเอามาแลกเป็นกระดานโต้คลื่น S หนึ่ง อันส่วนดอกไม้นะครับผมหาต้นปาล์มทำไมก่อนต้นปาล์มมันไม่ได้มีดอกซะหน่อย มันมีดอกแต่ว่ามันไม่ได้ดอกบานสะพรั่งอย่างนี้นะครับผม โอเคดอกสีขาวดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกชบาสีชมพูนะครับผมอย่างละสองอันเท่าๆกันอีกแล้วนะครับ โอ้ ก็ยากเนาะตำนานมาเรียก็เติมตังนะครับผมเหมือนเดิมเนาะ ส่วน My Little Pony ถ้าเกิดว่าใครรวยนะครับผม แสงตำนานมาเรียสามอันเอามาแลกเป็นตำนานมาเรียได้เลยแต่สำหรับตัวนี้เราต้องเสียตังค์ถึง นี่ก็จะประมาณเก้าร้อยบาทเนาะเพราะว่าหนึ่งใบมันสามร้อยอ่ะสามใบก็เก้าร้อยกับมาเรียตัวนี้ได้เหรอ แต่ถามว่าเหนื่อยหาเพชรไหมไม่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าของว่ะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเป็นเจ้าของอ่ะเราเติมอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เราเติมอันนี้อีกสองอัน ก็ได้อ่ะแล้วเราจะเอาตำนานมาเรียมาทำไมตั้งสามตัว <laughs> เออตั้งสองตัวใช่ไหม เออถ้าเกิดว่าใครหาแบบข้างบนนะครับผมก็ไม่ต้องหามาเรียอีโวเนาะ ก็คือเติมแบบเก้าร้อยไปเลยนะครับผม น้องมาเรียก็ได้ทุกตัวอยู่แล้วแหละเดี๋ยวลองไปดูกันในกล่องนะครับผมที่เขาแจกมานี่ก็หมดเวลาแล้วขออนุญาตแอบกดก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันหมดเนาะ เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับผมข้างล่างสุดอ่านี่ไงอันนี้ก็เป็นตัวสุ่มแจ็คพอตวันเกิดเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า กล่องนะครับผมก็จะมีน้องมาเรียนะครับผมตุ๊กเต่าครบรอบสิบปีพื้นหลังนะครับผมเฟรมแมวสุขสันต์กล่องสุ่มสิบถึงหมื่นกล่องโอ้ยหมื่นเพชรเลยเหรอ อยากได้คูณสองจัง ตั๋วแปรรูปแม่นยำแล้วก็ทองแล้วก็ลูกอมดาวนะครับผมกดแล้วมาเลยอ๋อมันจะเป็นลงท้ายด้วยสิบใช่ไหม เพราะว่ามันสิบนี่ โอเคขอบคุณครับ อย่าลืมมากดรับอีกด้วยเหรอ กดเลือกแล้วก็ต้องมากดรับอีกนะครับผมขอบคุณครับได้เท่าไหร่อืมน้อยสุดเลยนะเนี่ย พันเพชร โอเค จบไปไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ กิจกรรมน้องมาเรียต่อไปกันที่แจ็คพอตอีเวนต์นะครับผมที่ได้มาเมื่อกี้เนาะหนึ่งใบถ้วนนะครับผมยังไม่พอเปิดนะครับผมเราต้องหาถึงสองใบด้วยกันซึ่งเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าแพ็กเกจนะครับผม ต่อไปเป็นอัปเกรดครึ่งราคานะครับผมซื้อแสงตำนานครึ่งราคาจากสามร้อยก็น่าจะเหลือสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะก็จะมีตัวละครดังต่อไปนี้นะครับผมก็จะมีตำนานฮิลดานะครับผมตำนานมาเรียตำนานผีเสื้อสมุทรตำนานวิกตอรี่ อิมมอร์ทัลไนกี้ตำนานเทพี ตำนานเอลินนะครับผมแล้วก็ตำนานลิลลี่ลองก้าตำนานแบมบิน่ากระต่ายตำนานแบมบิน่ากวางมีแค่นี้นะครับผม ไม่ใจป่าเลยอ่ะน่าจะเอาเดทมาด้วยเนาะอืม แต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับน้องเอลิน ก็คิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> อ่ะการันตีได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเออเขาเอาตัวตำนานพวกเนี้ยเข้ามาพวกเนี้ยไม่โหดละอืมเพราะว่าเขาไม่ลดครึ่งราคาให้หรอกนะ จริงๆเขาไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะครับผมเกมเนี้ย จบแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ยเราไปดูร้านค้ากันหน่อยสิ ในร้านค้านะครับผมครึ่งราคามันจะเท่าไหร่กันเนี่ย นี่ไง ไอ้ตุ้มตูตุ้มสัวเลยสัวตั๋วสุ่มตั๋วสุ่มเทียหนึ่ง ราคาสามสิบกว่าบาทได้มาสองอัน แล้วก็ซื้อได้ครั้งเดียวด้วยนะเนี่ยแพ็คเนี่ย ซื้อสี่ฟรีหนึ่งอันนี้สำหรับใครที่ได้แจกมาหนึ่งใบเมื่อกี้นะครับผมก็ต้องซื้ออันนี้เนาะเพราะว่าซื้อสี่ฟรีหนึ่ง แจกพระสุโทนมันก็ไม่ได้แย่นะเราเติมสนับสนุนดีไหม รอก่อนเราไม่มีคลิปลงก่อน ก็ไม่มีอยู่ทุกวันเนี้ยก็ไม่มี <laughs> น้อย โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม อัตราการ drop สูงสุด อันนี้ก็แพงเกินไปเนาะ ไปหาแพ็ควันเกิดไป นี่ก็วัตถุดิบของน้อง ร้านค้านี่ไง My Little Pony โคตรแพงนะครับผมสามร้อย นี่ก็สามร้อยนี่ก็โอ้โหเจ็ดร้อยนี่ก็แพงเกิน เออแล้วที่ผมจะหาล่ะ ตั๋วครึ่งราคา ลดพิเศษ อันนี้เหรอ นี่มันแพ็คสุ่มท็อปนี่ ตั๋วลดราคาอยู่ไหนอ่ะ ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น ผมไม่เห็นตั๋วลดราคา อีโวครับ อ้าวหลอกกันเหรอ ก็มันบอกว่าอยู่ในนี้นี่ ใช่ไหมเนาะ รับ เนี่ยมันไม่เด้งให้อ่ะ อ่ะจบไปก็แล้วกันนะครับผมตัวพวกนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ละ ต่อไปนะครับผมเป็นเว็บอีเวนต์ครบรอบ สิบ ปีอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เรา login นะครับผมรับแพ็คสุ่มตัวละคร อีโว สุดฮิตนะครับผมก็ login ถึง สี่สิบ วันด้วยกันนะครับผมพร้อมกับอีเวนต์การเล่นนะครับผมอีก สี่สิบ วันเอ้ย สามสิบ เฉยๆนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นการชนะนะครับผมไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังนะที่ชนะแล้วเกมเด้งนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แก้แล้วเอาอีเวนต์แบบนี้มาให้อีกนะครับผมมันจะเป็นการแบบบีบหัวใจผู้เล่นเป็นอย่างมากชนะก็ต้องชนะเกมก็ต้องเด้ง แลกกันนะครับผม แต่เราจำเป็นอะไรที่จะต้องแลกล่ะก็แก้สิ จี เอ็ม เออชนะแล้วเกมไม่เด้งอ่ะทำได้ไหมนะครับผมต้องชนะทุกวันนะครับผมวันละหนึ่งครั้งเนาะก็ชนะ ไปเลยสามสิบวันนะครับเพื่อรับแพ็คอีเวนต์ อีโว ทั้งหมด เนาะ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการครบรอบสิบปีเกมเศรษฐีที่อยู่ด้วยกันมานานๆนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีก็แล้วกันนะครับผมก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะปีหน้าก็อย่าเพิ่งปิดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่สนุกดีไม่เครียดเท่าไหร่นะครับผมเล่นไปก็มีแต่รอยยิ้ม อืมขอเปลี่ยนสักหน่อยก็แล้วกันเปลี่ยนให้นะครับผมครบรอบสิบปี ครบรอบสิบปี อ่าสวยเชียว ว้าวไปละ จุ๊บจุ๊บ